สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าวโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ พิราบคาบข่าววันนี้นะคะ พบกับยีนและก็อาร์ตค่ะ ซึ่งเรามาปฏิบัติภารกิจนอกสถานที่กันค่ะ
ใช่ครับพี่ยินครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วม วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปชมภารกิจการช่วยเหลือประชาชนของทหาร และการบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วน ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
และในขณะนี้นะครับบริเวณด้านหลังของผมนะครับก็ได้มีการบูรณาการร่วมกันนะครับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารและพลเรือนนะครับในการช่วยกันบูรณาการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในตอนนี้ครับโดยกองทัพภาคที่สองนะครับได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนครอบคลุมทั้งสามระยะคือก่อนขณะและหลังทั้งการจัดชุดนะครับเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังป้องกันในพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกรอกกระสอบทรายทำแนวกั้นน้ำเคลื่อนย้ายผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ปลอดภัยและสิ่งของขึ้นที่สูงนำรถรับส่งนำเรือท้องแบนช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในการสัญจรระบายเส้นทางการจราจรต่างๆลงพื้นที่มอบถุงยังชีพตรวจสุขภาพให้บริการทางการแพทย์พร้อมทั้งจัดกิจกรรมทำความสะอาดหลังน้ำลดครับ
การช่วยเหลือในวันนี้นะคะ นอกเหนือจากกองทัพบกของเราแล้ว มีอีกหลาย ๆ ภาคส่วนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาสาสมัครกิจการพลเรือนของเรานะคะ ก็มามีส่วนร่วมในวันนี้ด้วยไปฟังเสียงของพวกเขากันค่ะ
ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ พวกผมมีส่วนร่วมในงานครั้งนี้ก็ขอ ก็ดีใจมากครับที่ได้มีส่วนร่วมในส่วนนี้ที่ได้ช่วยเหลือ ส่วนไหนที่มีความเดือดร้อนอยู่ตรงไหนพวกผมก็พอ มีกำลัง ไปช่วยได้นะครับ ถึงว่าไม่มีทรัพย์สินเงินทองก็เอา กำลังแรงกายไปช่วยนะครับ ช่วยขนของช่วยอะไรดูแลคนเฒ่าคนแก่หามออกมาจากที่ มีภัยแล้วก็มาอยู่ตรงที่ มีความปลอดภัยแล้วก็ให้ ได้อยู่สุขสบายมีข้าวน้ำกินพวกผมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ช่วยเหลือกองทัพบกมาก็ถือว่าดีใจมากครับ
ผมเองต้องขอบคุณหน่วยงานราชการทุกหน่วยงาน เข้ามาช่วยเราไม่ว่าจะกองพลพัฒนา ไม่ว่าจะกรมชลประทานกพ ป้องกันภัยสายโรงเรียน ทุกหน่วยงานเข้ามาร่วมมือร่วมใจเนี่ยมาช่วยเราเทศบาล ก็แก้ปัญหาน้ำท่วมของเมืองนี้เมืองนี้ ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน ถ้าถ้าหน่วยงานไม่เข้ามาช่วยเราอย่างเงี้ยประชาชนเดือดร้อนมากกว่านี้เยอะ
ค่ะตอนนี้นะคะกองทัพบกของเราค่ะกำลังจะนั่งเรือไปช่วยแจกของผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมที่ปักธงชัยกันค่ะ ซึ่งภารกิจดังกล่าวนี้นะคะทหารอย่างเรานั้นได้ดำเนินการมาโดยตลอดค่ะเพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศที่ประสบภัยพิบัติอย่างใกล้ชิดนะคะไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดราชบุรีค่ะนอกเหนือจากครั้งนี้นะคะที่จังหวัดอื่นๆทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยของเราซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบก ที่ให้ความสำคัญในหนึ่งภารกิจของทหารคือการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกองทัพบกมีกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่พร้อมในการลงพื้นที่ช่วยเหลือโดยทันทีรวมทั้งผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้กำชับในเรื่องของความปลอดภัยของกำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติภารกิจสวมเสื้อชูชีพลงน้ำมีการแต่งกายที่เหมาะสมอำนวยความสะดวกต่อการปฏิบัติงานตามแต่สภาวะแวดล้อมนะคะกำลังพลปลอดภัยชาวบ้านในพื้นที่ได้คลายความเดือดร้อนค่ะ และนั่นก็คือภาพของการร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อพี่น้องประชาชนนะคะทั้งกองทัพบกแล้วก็หน่วยงานอื่นๆค่ะที่เราตั้งใจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจริงๆค่ะพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ
และในวันนี้รายการพิราบคาบข่าวก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ